ไม่เป็นไร ฉันก็แค่ต้องเข้าใจ
จ้า
ไม่เป็น
ติดตามมาจาก Last Twilight อี พี เก้า ค่ะ คือเอาจริงๆ วันนี้มันคือ Reaction สำหรับ เอ็ม วี เพลงภาพสุดท้ายซึ่งเป็น Original Soundtrack นะคะสำหรับ
ค่ะ
Last Twilight แล้ว เราได้ยินกันมาตั้งแต่ อี พี แรก ๆ แล้วล่ะ ใช่ไหม แต่คนก็แบบ อ้าว แล้ว เอ็ม วี อยู่นะ เออ แล้วทำไมไม่ เอ๊ะเสียงเหมือนคนนั้นละคนนี้ละเออ
เออ เออ
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วมีคนจุดประกายว่าแบบเป็นเสียงของน้องวิลเลียมอืม
ใช่ค่ะ เออได้ยินชื่อเนี้ยมานานแล้ว
อ่ะ โอเค ก็จริงหรือเปล่า ไม่รู้จริงหรือเปล่า เพราะว่าเพลงมันแบบลึกซึ้งอ่ะ
เออ
เพลงมันลึกซึ้งนะ แล้วน้องวิลเลียมอ่ะ ยังเด็กเล็กอยู่เลยแต่แฟนๆบอกว่าคุณอา
อืม
เสียงของเขาการเข้าถึงบทเพลงของเขา ไม่งั้นเขาไม่ได้เป็น King of Alpha หรอกมีคนที่คือแบบชนะการแข่งขัน
ออฟอัลฟาเออ อืม
Projectalpha นะของ
ใช่
จี เอ็ม เอ็ม เลย ก็โอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยคือ
เก่งมาก
เออแล้วแล้วใช่เลยทายกันไประวังเดี๋ยวเขาเปิด ออกมาปุ๊บจะหงายเงิบนะจ๊ะ โอ้แล้วก็ใช่จริงๆ
ใช่จริง
แสดงว่าเสียงของเขามันมีความชัดเจนจริงๆเนาะเสียงเขาอุ่นนะ
ๆสื่ออารมณ์ได้ดี
เสียงเขาอุ่นเขาเสียงเขาเสียงเขา บวกด้วยอ่ะคือแบบบอกไม่ถูกอ่ะเป็นเสียงที่เข้าถึงตัวละครเป็นเสียงที่เข้าถึงความรู้สึกที่เพลงละครนั้นธีมนั้นอ่ะ
อืม
มันส่งมาแล้วแล้วน้องอ่ะเก็บทุกเม็ดเลย
อืม
เออน่าสนใจมากๆจนกระทั่งต้องมาดู เอ็ม วี เลยนะทุกคนเพิ่งปล่อยออกมาเองใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ในตอน อี พี เก้า แล้วเพลงเพลงนั้นเราก็ได้ยินเรื่อยๆนะเราก็ฟังแล้วรู้สึกแบบเออเข้าใจสบายหูเนาะเออรู้สึกบวกๆแต่พอ
อืม
มันมาอยู่ในซีนสุดท้ายของ อี พี เก้า ของ Last Twilight ความหมายขั้นสุดของมันก็มาถึงเลยจริงๆ เล่นเอาแบบจังหวะที่มันมา เนาะภาพที่เราเห็นเสียงที่เราได้ยิน มันพาวิญญาณเราไปถึงจุดนั้นโอ้โหละงมเลยละงมกันเลยร้องไห้น้ำตามันไม่ใช่ร้องไห้เสียอกเสียใจ
อืม
หรือไม่ใช่คือบางฝ่ายก็แบบใจหายแล้วเพราะน้องดับแล้วเนาะเออภาพสุดท้ายที่น้องน้องน้องเดย์ได้เห็นแล้วอะแต่มันก็ได้เห็นความ
เออ
ความยิ่งใหญ่ของหัวใจของเดย์ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เดย์ได้เจอแล้วในสิ่งนั้นคือตั้งแต่ที่เดวิดบอกบอกว่าแบบมีกลายเป็นรูปปั้นแล้วก็ดู Last Twilight อยู่ตรงนั้นตลอดไปเพราะจุดนี้มันคือจุดที่สวยที่สุด คือมันไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไหนต่อไหนเพื่อจะอยากเห็นอะไรอีกแล้วอะแต่สิ่งที่มีได้เห็นก็คือสิ่งที่งดงามที่สุดก็เหมือนกันภาพสุดท้าย
ค่ะ
มันคือภาพที่ดีที่สุดงดงามที่สุดแล้วเขาจะเลือกใช้มันต่อไปในอนาคตอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเป็นเพลงนี้คือมันเลิศจริงๆอ่ะเรามาดู เอ็ม วี เพลงนี้กันดีกว่านะคะ
ค่ะ
ของพ่อหนุ่มวิลเลียมนะคะ สิบแปดเหรอ
ไม่เป็นไร
โอ้โหเนี่ย
ฉันก็แค่ต้องเข้าใจ ไม่เป็นไร เธอแม้ทุกอย่างที่ฝันไว้ ด้วยกันไม่เป็นเหมือนที่ฝันฉันเข้าใจ
โอ้โหคำว่าใจคำเดียว
คำว่ารักที่เธอบอกรักช่วยต่อลมหายใจ
เฮีย
แค่ได้จำความรู้สึกนี้เอาไว้ ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจ
อือหือ
จะไม่ลืมเลยเราเคยรักกันแค่ไหน ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกัน
โคตรแข็งแรงเลยอะ
ภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันภาพของเธอ จะจำไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงา
ว้าว
ม ฉันจะจำเธอในใจ
โอ้โหคำท้ายคำเดียวของเขาอะ กี่โน้ตอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเลิศจังเลยแล้วเขาทำสวยอะคือเสียงมันเขาร้องสวยมากเลยอะแล้วมีความแข็งแรงทางใจมาก
ภาพของเธอจะไม่ปล่อยหายไป เสียงของเธอจะยังคงดังในหัวใจแม้พรุ่งนี้จะเปลี่ยนไป คำว่ารักคงไม่หายไปตามเวลา
โว้ว
คำว่ารักที่เธอบอกรักช่วยต่อลมหายใจ แค่ได้จำความรู้สึกนี้เอาไว้
อือหือ
ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจ จะไม่ลืมเลยเราเคยรักกันแค่ไหน
โอ้ย
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันภาพของเธอจะจำเอาไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันภาพเธอจะจำไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ
<laughs> โอ้โหแอมเหรอ เก่งที่ไหนเก่งมากเลย
perfect อะทั้งเนื้อร้องทั้งดนตรีทั้งเสียงร้อง
เนาะ แบบ คือมันเป็นอะไรที่เป็นบวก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 ทั้งนั้นเลยอะภาพที่เขาตัดมาเป็นภาพของความสดชื่นสดใสเป็นความทรงจำดีๆอะแต่ว่าคือ
คือ ที่ดี
ภายใต้ชะตาร้ายอะชะตาร้ายแบบคือ
ใช่
จากคนตาดีเป็นคนตาบอดอะ
อืม
แต่ว่าไม่เป็นไร
ใช่
คือไม่เป็นไรจริงๆต่อให้วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงอะความทรงจำแบบที่ดีอะมันท่วมมันเต็มไปหมดแล้วฉันจะเลือกเอามาใช้แค่ไหนก็ได้อะอืมแล้วเขาก็ตัดภาพอันงดงาม
ใช่
ของโมเมนต์ของเขาทั้งสองคน มาอืม ความทรงจำที่ดีอ่ะ อืม แล้วน้อง น้องร้องได้บวกมากๆเลยนะ บวกแล้วก็แบบ เป็นคนประคองทุกคนเอาไว้อะเหมือนกับว่าผู้ที่พูดคำคำนี้ออกมาเขาโอบอุ้มทุกคนเลยเฮ้ยจริงๆไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรนะแล้วแบบเฮียชะตาร้ายประสบกับมึงอะมึงยังจะ
อืม อืม ไม่เป็นไรเออ
โอบอุ้มพวกกูอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ ไม่ว่าจะเป็นพี่หมอกหรือว่าจะเป็นพวกเราที่ดูอยู่ตอนนี้ก็คือแบบโธ่พ่อคุณอะไร
อืม
แล้ววิลเลียมก็แบบถ่ายทอดได้ดีมากร้องเพราะร้องอุ่นร้องแข็งแรงแบบ แข็งแรงแบบว่าไม่ไม่กล้าวแข็งอ่ะเออแข็งแรงแบบนวลอ่ะแล้วก็เหมือนแบบ
อืม
ยอมรับทุกอย่าง และแบบ สามารถอยู่ในแดนบวกได้อ่ะเออเข้าใจ
เข้าใจอืม
โอ้โห มันคือการเติบโตมากๆเลยเนาะของแบบ
อืม
ของ ของคนที่สร้าง สร้างซีรีส์เรื่องนี้กันน่ะ
อืม
เออ มันเป็นมุมที่เลือกที่จะมองเลือกที่จะเป็นให้ตัวละครแบบ แบบเติบโตมากๆเลยนะอืม
นี่ไปอ่านในคอมเมนต์ใต้เพลงนี้มาต่างชาติแบบเยอะมาก
อืม อืม อืม
คนแบบโอ้โหปรบมือให้แบบเกรียวกราวเลยอ่ะ
ใช่ มันคือผู้ชายเท่ๆคนหนึ่งอุ่นๆมากๆอ่ะ
อืม
แล้วน้องหล่อด้วยนะ <laughs> น้องหล่อมากอ่ะ
หล่อด้วย visual นี่คือแบบ
แล้วแล้วแล้วแบบยิ้มอยู่ตรงนั้นอ่ะ ไม่เป็นไรนะอืมเท่ๆอืม
อนาคตไกลแน่นอนเลยอ่ะนี่ขอฟันธง
อืม อืม แบบ
น่าดูน่ามอง
ซุปตาหน้าตาซุปตาน่ะ
แล้ว ช็อกเจสซี่เพิ่งมารู้ทีหลังอ่ะเพิ่งรู้วันเนี้ยว่าน้องอายุสิบแปดตอนแข่งอายุสิบเจ็ดอ่ะ
ว่า ว่า เออ เออ
ทำไมทำได้ขนาดนี้อ่ะเออ
จริงทำความเข้าใจแล้วก็ แบบสังเคราะห์สังเคราะห์ออกมาแล้วแบบเปล่งเสียงออกมาเพื่อให้ถ่ายทอดสิ่งที่ผู้ประพันธ์
อืม
ร่วมกันประพันธ์และไปในทิศทางที่แบบออกมาได้เป็นแบบเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดถูกต้องที่สุดอ่ะ
อืม อืม
อืม
ไม่รู้น้องได้ทักษะนี้ก่อนหรือ หลัง
การแข่งขัน
การไปเรียนไม่ใช่หรอไปแบบ
เหรอไปเรียนอีก
น้องน้องเรียนที่ดุริยางคศิลป์มหิดล
โอ้โห
เอกขับร้อง เขา musical theater ค่ะอย่างนั้นนะคะ
โอ้ โห
อ่า ไม่ธรรมดา
ถึงว่าแบบมึงถ่ายทอดแบบ มึงถ่ายทอดแบบเข้าใจตัวละครมากเลยอ่ะ
เออ เนี่ยไม่รู้ว่าได้ทักษะนี้มาต
<laughs> เก่งมากเลยเนาะ
อนนั้นหรือเปล่าหรือว่าตั้งแต่แต่แต่ไหนแต่ไรอะไรอย่างเงี้ย
ตายตายพ่อคุณเรียนก็ส่งเสริมเสริมส่ง เสริมส่งอาชีพการงานเหลือเกินลูกเอ้ย
เดี๋ยวต้องตามไปฟังเพลงเดี๋ยวจะเปิดให้คุณอาดู
อือหือ เรียนขับร้อง musical ด้วยจ้า
เพลงในรายการที่น้องเขาแบบใช้ประอืมเพราะๆทุกเพลงเลย
แข่งขันเหรอ เออตอนนั้นเราไม่ได้ดูเนาะ
ใช่แต่ได้ยินชื่อ
จนกระทั่งเรามาเจอเขาเลยเออเราได้ยินชื่อ
มาเรื่อย
คนนี้แบบตอนนั้นเราก็จะมีคนที่แบบว่าเชียร์คนนั้นคนโน้นคนนี้กันใช่ไหมเคยได้ยินเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ดู
ๆเช่นนี้เออ อืม
แล้วก็นี่ก็คือว่าผลงานของเขาคือเขาคือเขาแบบนี้เลยอะ
อืม ใช่
<laughs> แบบเจ๋งขนาดนี้เลยอะ
แล้วน้องก็บอก
ต้องไปกลับไปดูงานเก่าเขาแล้วล่ะ
ความฝันน้องบอกอยากเป็นนักร้องเป็นนักแสดง
มันแข่ง หนูหนูเรียนมาด้านนี้ค่ะแบบพี่ครับผมเรียนมา
เออสักวันคงอาจจะไป ที่รัชดาลัยเนาะเออ
อืม โถพี่ขนาดนี้ไม่เล่นก็กระไรอยู่นะคะ <laughs> คนไม่เรียนยังเล่นเลย
อยู่เออ อ่ะโดนตกไปตามๆกัน
คือประสบการณ์นะอันนี้แบบถึงขั้นเรียนใน ในวิชาเลยอ่ะอืม ยอดเยี่ยมมากค่ะน้อง
สุดยอดมากทุกภาคส่วนตบมือให้ค่ะ
ทุกภาคส่วนจริงๆเนาะ คุณแอมนี่อัจฉริยะจริงๆนะแล้วก็การ
จริงๆสม
brief concept อะ
อืม
brief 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 เราให้ตายกูก็ไม่ได้เพลงนี้ออกมา <laughs> มึงขอให้มึง brief เถอะ แต่เขาเขาแบบเทวดานางฟ้าพ่อทูนหัวแม่ทูนหัวเขาจัดแจง
แจ้งมาให้เจอกัน
จัดแจงให้เป๊ะปังจริงนะอืมคนกำไรก็คือพวกเราคนดูนั่นแหละค่ะ
อ่ะ ใช่ ก็ยิ่งทำให้ดูละครแบบอินเข้าไปอืม
อรรถรส อิน
เดี๋ยว
คุณค่าของงานมันก็เพิ่มมากขึ้นนะ
ค่ะ
ความละเอียดและเมียดละไมเพราะว่าอัตราส่วนของความความแบบ ความลึกซึ้งความสนุกอรรถรสของซีรีส์มันไม่ใช่อยู่ที่การแสดงอย่างเดียวหรือว่าภาพอย่างเดียวมันก็คือเสียงด้วยเนาะ
ค่ะ
เออจ้ะ
โอเค
ขอบคุณมากๆที่ผลิตมานะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะอะไรนะ
เดี๋ยวจะติดตาม ติดตามถ้ามีน้องมีเพลงออกมาเดี๋ยวจะต้องเอามา react เออ
เดี๋ยวจะไปดูไอ้นี่แล้วจ้า
อัลฟ่า
การแข่งขันของน้องก่อนแล้วจ้านะคะ
<laughs> โดนตกไปตามๆกัน
โดนตกค่ะ
เออโอเค
พี่ William ค่ะไปก่อนนะคะทุกคน
สำหรับวันนี้ก็เท่านี้เนาะ
จ้าบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ